ครับพี่น้องจากควายงาม อ่างใหญ่สูง ตัวละล้านนะครับผม <laughs> แล้วผมก็ยังอยู่ชัยภูมิอยู่อำเภอบันแท่นเด้อพี่น้องพอดีผมมายามเยี่ยมยามคอกอีกคอกหนึ่ง ก็เป็นคอกอยู่ในเครือข่ายใกล้ๆกันกับของเสียตั้มเด้อพี่น้องเด้อ
เสียก็
พ่อเดี๋ยวผมถามแม่นี่ก่อนนี่เพื่อคืองามแม่งเท่ ลูกทางใดครับเนี่ย
ลูกกันของอันดาวเหนือ
โอ้ย ตาแต้มแก้มจ้ำงามแห้งครับพี่น้องผุนถุงเท่าแล้วไหม แต่ว่าอันมือนี่ผมบ่ได้ลงช่องควายเด้อช่องควายผมก็มีอีก เรื่องเล่าหนึ่งก็ไปนำเบิ้งเอาคนคนชีวิตเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอันนี้คือเหตุผลเหนือชีวิต แต่ว่าจังใดก็ได้หากินน้ำควายเราก็ให้เบิ้งลูกดาวเหนือตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง โอ้งามแห้งครับ
ห้องบิ๊กอุทัย
ซ่องบิ๊กอุทัยไว้เพราะว่า
ได้แปดเดือน
ควายแม่นี่พ่อ คันเป็นวาวานี่มันสิประมาณเท่าไหร่ครับ
สามแสนกว่า
สามแสนกว่าเนาะอันนี้คือเป็นมันของธรรมดาเด้พี่น้องแต่ว่าบ่ได้มาเปิดเด้ บ่ได้เปิดนะครับแต่ว่าควายแม่นี่งามแห้งพอแต่ผมไปเห็นมานี่
ได้แปดเดือนเข้า
งามขนมันแล้วก็อีหยังมันได้หมดนะครับผมมันแต่ว่ามันคือส่งยานแท้ล่ะเอาพี่น้องเฮา พ่อเราก็มีควายหลายแล้วก็งามๆแต่ว่า
ตัวนี้ควายแสนรู้
สาระของคลิปมื้อนี้พามาเบิ่งควายแสนรู้ครับ
เอาเอาเบิ้งเบิ้งเอากำลังลงกำลังลงกำลังกำลังเร็ว
เอาสวัสดีลูก เอาเอาเอา
กำลังโดนเร็วกำลังลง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 
โอ้ นี่ครับพี่น้องเฮานี่เบิ่งดูคุกเข้าก็ได้นี่ครับ โอ้อันนี้คือเฮาฝึกดนบ่พ่อ
ฝึกโดนเกือบอยู่
ฝึกดนเติบอยู่เนาะ
โดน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 
อันนี้ตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ตัวแม่ลูกเบิ้มพันล้านน่ะ
โอ้ยลูกเบิ่มพันล้านโอ้มีคุกเข้าสวัสดีนะครับ
แสนลูกไว้แสนลูก
แต่ว่ากำไรเล่าแม่ครับพ่อ
ไว้แสนลูก อืมเดี๋ยวมึงดู
ปาดกำไรกำไรเก่าครับพี่น้อง
บอก บอกคุกเขากับคุกเขาลูกเบิ้ม
พ่อยกข้อขึ้นจักหน่อยนะครับ
ลูกเบิ้มพันล้านน่ะอ่ะ
ปาดงามแห้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไปยืนทางไหนมันยังเห็นชัดเนาะ
ตะคุณตะคุณอ่ะ
แล้วทางพี่ ครับผม
ไว้แสนลูก
อุ้ยควายพ่อแม่มีตัวงามๆครับพี่น้องพ่อผมจับได้บ่นี่
จับได้จับได้จับได้หูไหล
อ่าไอ้ล่ะจักปีแล้วพ่อ
อันนี้ปีสี่เดือนกว่า
ปีสี่เดือนกว่าเนาะ
ลูกเบิ้มพันล้านน่ะ
ปานงามแห้งนะครับพี่น้องเราแสนรู้นะพ่อมันคุกเข้าไหมบ้างพ่อ
คุกเข้าแล้วคุกเออคุกเข้าโดนคุกเข้าโดนคุกเข้าคุกเข้าคุกเข้าเร็วคุกเข้าคุกเข้าโดนคุกเข้าคุกเข้าไว้คุกเข้า
เอาคุกเข่าลูกคุกเข่า โอ้ <laughs> คุกเข่าสวัสดีนะครับผม
คุกเข้าไว้คุกเข้าไว้คุกเข้าไว้เออ
นี่เห็นว่านี่คุกเข่าสวัสดีเด้อพี่น้องเฮาแต่ว่ากำไรเรางามงามครับพ่อ
คุกคุกเข้าอีกคุกเข้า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 เร็วเร็วคุกเข้าเร็วคุกเข้าคุกเข้าคุกเข้า
เอาคุกเข่าลูกคุกเข่าคุกเข่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้
คุกเข้าเร็วคุกเข้าไว้โดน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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้
โดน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 
โดนโดนลูกโดนโดน เอ
นอนนอนนอน
อเนาะ อะ
ฟาร์มใดต้องการอยากได้เด้อถามหาเด้อ
ครับผมพ่อยังครับ
พออบตสมบัติ
โอ้พ่ออบตสมบัติตำบลบ้านแท่น
อ๋อตำบลโอโล
โอตำบลโอโลอำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมินะครับแต่ว่า คือผมลงมือนี้บ่ได้ลงช่องควายได้บ่ ผมลงช่องชีวิต ก็บ่เป็นหยังนะครับก็เบิ่งควายแสนรู้แล้วก็ นั่นก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันคันแม่นว่ามีคนอยากได้ก็นั่นอยู่เนาะพ่อ
เออคันไม่คนสนใจก็จะค่อยว่าโทรมาถามผมก็ได้
ครับผมเบอร์โทรหยังครับพ่อ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
สามเจ็ดสองเก้า
สามเจ็ดสองเก้านะครับคุณพ่ออบตสมบัติโอพ่ออบตสมบัติเนาะ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกลูกเอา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 ควายแสนลูกครับพี่น้อง เอาคุกเข่าลูกโอ้ย นานๆเลยลูกนานๆนานๆโอ้งามงามงามครับโอ้แสนลูกอีหลีเด้อพี่น้อง ลูกเบิ่มพันล้านแม่เพิ่นนี่ทางใดพ่อ
แม่มันว่าสายป่านสุรินทร์
อ๋อแม่สายป่านแต่ว่าพ่อนี่เบิ่ม
เบิ่มพันล้านแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่น้องเฮาตาแต้มแก้มจ้ำปีกผีเสื้องามแห้งนะครับ อันนี้คือปีกผีไอ้ตาแต้มปีกผีเสื้อคอ สามอ่องป้องขาวถุงเท้าสี่กำไลห้ากำไลเก้า คือมันเป็นอัตลักษณ์ควายไทยเด้อพี่น้องเด้อ
ขวัญก็งามงาม
ครับผม
ขวัญสองทางงามหลาย
ครับ คือเป็นอัตลักษณ์ที่ผมบอกว่ามันเป็นควายไทยไม่ใช่ควายลาวไม่ใช่ควายเขมรไม่ใช่ควายพม่านะครับ บัดนี้เบื้องความงามมันเฮากับมาเบื้องหน้าแข้งบัดนี้ เบื้องหน้าแข้งเบื้องเอือกบักพร้าวเบื้องสีเบื้องเคียงเบื้องเขาเนาะพ่อเบื้องหางนะครับผม ก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นคลิปท่องเที่ยวอีกคลิปหนึ่งของผมก็พามาเบื้อง ควายแสนรู้แล้วก็มาเบื้อง เรื่องเล่าวดีๆของสัตว์เลี้ยงเฮาของเสียก็ดีคือกันนะครับพี่น้อง
ชี้เป็นอยู่
แต่ว่าเป็นหยังนะครับ
เจ้าของเขายันชี้เป็นวะ
ครับผม ครับผมแต่ว่าโอ้ยขี่มันตัวพ่อมันตัวน้อยอยู่ คันแม่นว่าคนอยากได้ก็ให้โทรมาเนาะพ่อเนาะ
มาเอา
ครับผม
สนใจ
ครับผมก็คือบ่ได้เปิดเด้อพี่น้อง
บ่ได้เปิด
แต่ว่าโทรมาเอานะครับ
เอามาคุยกันเรา
ครับผมตอนนี้ได้อพ่อลูกทางใดนี่
อันนี้ลูกอันนั้นลูกบักกัน อย่างก็บักสันลูกบักสันลูกเจ้าสันลูกเจ้าสัน
โอ้ลูกเจ้าสั้น
ไทยเพิ่นเบิ่งเนี่ย
ลูกเจ้าสั้นทางขอนแก่นนะพี่น้องแม่นี่ท้องอ่องป่องดีดีครับพี่น้องอนาคตแม่บอก
เบื้องหน้าเบื้องหน้า
ทรงลูกดีที่สุดครับถ้าท้องแบบสิ
ครับให้โทรมาเบอร์เดียวกันนี่ละ
โทรมาเบอร์เดียวกันแล้วพอเนาะ โอ้ยงามแห้งนะพี่น้องเบื้องข้อเราหุ่นเบื้องในแม่ละเบื้องเบื้องแข็งเราครับกำไรนะครับผม ลูกเจ้าสั้นร้อยเจ็ดสิบเส้นเด้อพี่น้องก็คือกันเนาะพ่อเนาะ โทรมาคุยกันนะครับนี่หน้าโลครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับผมงามนะพี่น้องเฮา
สูงร้อยสูงร้อยสามสิบสอง
ตัวนี้เนาะพ่อ
ครับปีกว่า
อันนี้ได้พ่อนี่อันนี้ตัวผู้ดิ
ตัวผู้ลูก
ลูกทั้งใดครับ
ลูกเก้าเจริญ
โอ้ลูกเก้าเจริญตัวนี้พอพันคุ้มฝูงเด้อพี่น้อง
ครับ
จับได้พ่อพ่อนี่ โอ้ย เตือน
อยากย่านคนดู
เตือนคนรอคือกันมาเตือนกันดี โอ้เคียงดีนะพี่น้องเฮาอันนี้เป็นพอพันคุ้มฝูงเด้อพี่น้อง
ปีกว่าปีแปดเดือน
แต่ จริงๆแล้วผมมาบ้านแท่นงวดนี้ผมก็มีควายให้พี่น้องเบิ้งหลายดอกครับแต่ว่าให้พี่น้องนำไปเบิ้งอีกช่องหนึ่งเด้ออันนี้คือช่องเดินทางช่องเหตุผลเหนือชีวิตครับแต่ที่สำคัญผมมักควายแม่นั่นพ่อไอ้ลูกยังก็
ดาวเหนือ เตะลูกดาวเหนือเตะ
ครับผมผมมักแห้ง
ท้อง ท้องปีกุไทยด้วยนะ
ทองบิอุทัยอีก
ได้แปดเดือนนะ
ครับผมคือมันเป็นควายงามครับพ่อ
มัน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 เบิ่งหางมันก็หางงามเนี่ยเบิ่งหาง
ไปพ่อเขาไปเบิ้งเขาไปเบิ้งลูกดาวเหนือพ่อ
เบิ่งหางดูเบิ่งหางดูป่ะ
ครับผม งามแห้งนะครับ
เบิ่งหางเอาเบิ่งหางหางดกหางดำป่ะหางดก
นี่ นี่ครับพี่น้องนี่แม่นี่งามงามครับโอ้ยเอาลงช่องคนคนชีวิตรวดเป็นหยังล่ะเฮ้ย <laughs>
เดี๋ยวไปเพิ่นเบิ่งแม่
งามแห้งนะครับผมนี่ลูกดาวเหนือเด้อพี่น้อง
ท้องปีกุไทยได้แปดเดือน
ท้องที่อุทัยแปดเดือนแต่ว่ามันส่งอยากเตือนเด้พ่อ
ตื่นตื่นพ้นมัน
อันนี้มันเป็นสไตล์เล่ากว่าเผ่าพันธุ์เขาเลยพ่อครับพ่อ
มันที่แม่มันที่ใส่เพชรอุดรเพราะหางมันดก
อ๋อ
เบิ่งหางมันน่ะ
ไอ้ขนมันนี่นะครับ
นอนน้ำลึกๆแล้วมันเลยขนมัน
อ๋อครับมันไอ้ขนดำแล้วก็สลับขาวงามแห้งครับพี่น้องเฮาอันแม่นว่าผมได้ควายเบอร์นี่นี่โอ้พวกหางเราแหม
มันรุน สูงร้อยสี่สิบเอ็ด
คุณล่ะหางเต็มนะครับพี่น้อง
หางเป็นหางมาก
อันนั้นเด้พ่อ
อันนั้นนั่นลูกห้าแสนด้วย
อ๋อลูกเจ้าหาแสน
ลูกห้าแสนท่องเก้าเจริญ
โอ้ใส่แล้ว
ได้สี่เดือนกว่าน่ะ
ได้สี่เดือนแล้ว
เป็นหาวนุ่มหมดแล้วตัวนี้นุ่มตุ้มเลยแปดเดือนในนุ่มตุ้มแล้วตัวนี้หาวนุ่มมาแล้ว
ครับผม ครับผมอ๋อตัวนี้จักเดือนแล้วก็สี่เดือน
ผ่านอัลตราซาวด์สี่เดือนกว่า
ครับผมอันนี้แปดเดือน
ครับ
ใกล้แล้วนะครับแต่ที่สำคัญก็คือสาระก็คือเบิ้งควายแสนรัวตัวนี้แหละพี่น้อง
เบิ่งไปแต่รู้เออ เบิ่งเอา
<laughs> ควายแสนรัวตัวนี้นะครับมีสวัสดีคุกเข่านะครับโอ้สุดยอดเลย
เจ้าของฟาร์มอยากได้ไปไว้แต่ฟาร์มไม่สวัสดี
อ่ะ เอามีหยังก็โทรมาเนาะพ่อเบอร์ใดครับ
ครับมีอะไรโทรมาศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
สามเจ็ดสองเก้า
สามเจ็ดสองเก้า
อบตสมบัติ
พ่ออบตสมบัติตำบลโอโล
ครับตำบลโนโล
อำเภอบันแท่น
อำเภอ อำเภอภูเขียว
อำเภอภูเขียว
จังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิครับเอาฝากไว้ส่ำนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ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 โอเคขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ